เอาเลยครับก็เจ็ดโหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับเนม MNJ TV ก็นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมนะครับก็จะมาทำคลิป สามหนึ่ง กับลูกแคนนะครับผมคนแรกนะก็คือจารทีมนะครับคนที่สองนี่ก็คืออุ๋มอิ่มนะครับก็คือแฟนของจานทีมนะครับและคนที่สามเนี่ยก็คือบอยนะครับผมน้องบอยเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นน้องรักของผมนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเด็กข้างไข่ของจานทีมไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือสามคนนี้เนี่ยเขาชอบแบบว่ามาว่าผมอะไรอย่างนี้นะครับชอบมาเกรียนผมนะครับผมผมก็เลยอยากจะสามหนึ่งแบบว่าให้คนดูดูมั่งแบบแก้เผ็ดอะไรอย่างนี้นะครับแต่จะเรียกเขามาสามหนึ่งยิงหัวกันนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเขายิงหัวสู้ผมไม่ได้แล้วเนี่ยผมก็จะให้เขายิงตัวผมบ้างนะครับผมเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็ไม่เก่งยิงหัวใช่ไหมก็คืออาจจะเก่งยิงตัวนะครับถ้าสมมุติว่าสร้างห้องเล่นกันแบบดวลกันเนี่ยเขาจะแบนพวกสไนกับระเบิดก็แบนการชุบกันโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับเอาเป็นว่านะครับผมถึงแม้ว่าผมจะแพ้หรือชนะก็ตามเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์นะครับผมหากใครชอบเนี่ยกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมโอเคไปลุยกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการสั่งสอนเด็กทั้งสามคนนี้นะครับห้ามชุบนะห้ามชุบห้ามเกรียนนะห้ามชุบห้ามเกรียนนะบอกเลยใครชุบใครเกรียนโดนดราม่านะบอกให้สามหนึ่งนะงัดหัวอย่างเดียวนะไม่ไม่ไม่มีไม่มีไอ้นี่นะ
ดีนะ
โอ้ งัดหัว
แคน MNJ TV นะเว้ยโอเคเล่นแต่ Desert นะเอาแต่
เอาอยู่แล้ว
Desert นะห้ามเล่นปืนอื่นนะ Desert อย่างเดียวนะ
ได้ได้ ขอเปิดก่อนได้ป่ะไม่อยากยิงหน้าหน่อยไม่เอา
อยู่แล้ว ลองเชิงก่อนไหมลองเชิงก่อนทีละคนก่อนไหม
ได้เดี๋ยวผมเปิดก่อนเลย
มามาตรงกลาง
ผมก่อนก็ได้จานผมก่อนก็ได้จานจานเก็บไว้ปิดท้ายไปตัวเต็งระดับประเทศอ่ะ
เออเออตัวเต็งนะตัวเต็งนะโอเค
มันอยู่ด้วยกันดีจริง
ตัวเต็งระดับประเทศ
มาดิมาดิออกมาออกมาออกมา
เอ้ยไม่เกี่ยวนะอีไม่ใช่นะ ไม่ใช่อีนะ ตั้งไอ้บอลเล่นเฉย
เอา
เอาเฮ้ย
เอาบอยน้องเลิฟไปเลยอิมนี่รัก
เป็นอ่ะโดน dislike นะ dislike นะช่องจารทีมนะ
โอ้โห
อ้าว ไอ้ผมไม่เกี่ยวยิงกูทำไ
มาชุบหน่อย
ม
เอาเกี่ยวไม่เกี่ยว
ทำไมนายต้องโกงด้วยอ่ะเล่นเล่นลุมยังโกงอีกเหรอวะ
ขอบคุณ
เราไม่ได้โกงได้นะหาว่าโกงได้ไงพี่นะ
เลยชุบน้องบอยน้องเลิฟมาทำไมวะนายจะทำให้น้องบอยน้องเลิฟมาดูไม่ดีด้วยเหรอวะ
จะได้ก็จะได้ดาวหลายๆรอบพี่เนมจะได้ damage เยอะๆไงแบบคลิปมันจะได้โหดๆ
ยิงกูดีเผลออ่ะ
เหมือนหวังดีเนาะ เอายังไงจะมาทีละคนหรือว่าจะลุมยังไงว่ามา
จะไหวปะล่ะถ้าทีละคนไหวปะล่ะหึไหวปะล่ะหึ ไหวปะล่ะฮะ นี่ยังไงตั้งไอ้บอลแบบยืนตั้งต้องนั่งก็ได้เข้าใจปะ
โอ้ลูกแค่โอ้ย
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะเฮ้ยจารทีมโคตรสุดยอดไม่ไหวเลย
ไม่ควรจะจะพอ
ไม่รีบหรอก
ได้นะเพื่อนนะได้นะได้นะได้นะโอ้โหดูดีดูดีเกิน
อะไรสู้ไม่ได้ก็ยอมแพ้ยอมทุกข่าวเลย
โอ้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 ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าชุบนะชุบโกงนะ
อ่าพี่วินไม่ต้องจุบผมจุบตัวเองเองได้
ห้ามชุบห้ามชุบดิเอ้ยเกินไปว่ะโอ้โหลุงมันโกงเพื่ออะไรวะ
ไม่ได้โกงนะพี่วินไม่ได้ชุบใช่ปะ
ใช่ไม่ได้ชุบ
เก
ปะพี่
ินบอยเกินเกิน
พี่วินกับจารทีมก็ไหวผมบอกเลยไม่ต้อง ไม่ต้องถึงมือผมหรอก
โอ้ยพี่อ่ะพี่เนมอ่ะ คือเห็นใจคนที่เล่น คนที่เล่น Free Fire
โอ้แหลกว่ะเฮ้ย กระโดดยิง
อุ้ย
นั่งตั้งไอวอล
อุ้ยอุ้ยบอยบอยใจเย็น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 
กระโดดยิง
ยิงนั่งตั้งไอวอลก็ได้
กระโดดยิงนั่ง
อุ้ย
ยิงนั่งตั้งไอวอล
ไอ้บอยมันผิวเกินไปปะ ไอ้บอยมันผิวเกินไปปะวะ
เนี่ยเอาจริงแล้วบอลจริงอ่ะ
เนี่ยถ้าจริงๆแล้วพี่ชนะไปแล้วเนี่ยบอยจริงๆบอยลงไปคนแรกแล้วว่ะ
เดี๋ยวพี่เนมอย่าเล่นก่อน
อุ้ยการทางเฉย
เฮ้ยทำไมยิงม่วงอย่างเงี้ย
บอลไม่ต้องเล่นละปืนอ่ะเจ้ากูเล่นไอวอลเดียว
โอ้นายจะเกรียนเพื่ออะไรวะเฮ้ยสี่สามหนึ่งโกงเพื่ออะไรวะ
อย่างนั้นแหละบอล อะไรอ่ะก็เล่นธรรมดาป่ะ จะต่อย
เอาเฮ้ยทำไมต้องเกรียนด้วยทำไมต้องขายวอลกันด้วยอ่ะไม่ไหวเลย
เออทำเป็นวะไม่ไหวแล้ว
ไอ้ลูกผู้ชายเลยมึงล้มไปตั้งแต่แรกแล้วบอยน้องรักของพี่เนี่ยในนี้มีไม่โกงอยู่คนเดียวเลยเนี่ยไม่ไม่โกงคนเดียวเลยพวกนายไหน
เท่าไหร่จานที
เล่นไม่เป็นไง
ชวนโกงนะเอาเอาแสดงว่าถ้าเล่นเป็นจะโกงใช่ไหม
มีผู้หญิง
<laughs>
เอาโหแม่ง แขนกูครบ
นี่เพิ่งหัดตั้งไอวอลอยู่แหละ
แขนผมครบไม่ได้สักคนเฮ้ยอุ้ยหูยไฮไลท์ว่ะถ้าโดนเมื่อกี้นะ
ว้าว
อ่าเป็นไม่ได้หรอกนะฮีโร่
มันต้องสะบัดยังไงอย่างนี้เหรอ
โอ้แหลกว่ะเฮ้ย
อ้าวผิด
เออ
อันนี้อันนี้
ต้องไปหัด
นั่งโอ้ยบอยยังนั่งไม่ได้เลยพี่เนมยิงงัดหัวเราก็ตั้งไอ้วอลคนมั่วเลย
ต้องไปฝึกหัดละ ผมรับไม่ได้อะมันยิงแฟนผมอะ
เอ้ยมันไม่ได้อ่ะ พยายาม
งัดหัวเลยเตะงัดหัวเข้าหัวเลย ถ้ามันโดนโดนงัดหัวมันจะหายเลย
ไม่ได้
เฮ้ย
อันนี้แบบอ่อนให้นะ
ไอ้อิ๋วอิ๋วอะไรไงนี่ไงนี่ไง
<laughs>
นี่ไง
เคยได้นะมึงอะ
อะไรวะจารทีมคมตาเดียวเองเหรอวะ
เอ้ย
เฮ้ยมือสั่นว่ะพี่เนมมือสั่นว่ะ
อ้าวผิด
เฮ้ยทีเฮ้ยใครยิงวะไกลๆอ่ะ
<laughs>
อุ้ยอ้าย
โอ้ยเมาหลอนว่ะเฮ้ย
อุ้ย
อะไรอะอะไรอะคุณว่าอิ่มจริงเหรอ
ลุงเพื่ออะไรวะในโกงมาเพื่ออะไรวะ
ก็ให้รู้เองไง
โอ้โหมุดห่างอ่ะมุดห่างตลอดเลยอ่ะนาย พี่ว่าอิ่มทุบตัวเองแน่เลยวะ
ยิงดิยิงดิ
เอ้ย
มาดิมาดิก็มาดิก็มาดิก็เลยหนึ่งหนึ่งก็มาดิออกมาดิออกมาผมต้องยาด้วย
มึงยิงกูทำไมวะ
กูรู้เหลี่ยมมึงไอ้ทีม
แต่ยิงอัดตัวเลยที่รักอัดตัวเลย
โอ้โห
ตัวเลยเทงตัวเลย
ไม่อะจะหาตังค์ไงวะ
พี่ไปตั้งค่าให้นะคะ
ราคา
แพ้เสียแฟนเปล่าเอาเปล่าแพ้เสียแฟนไหม
โอ้ย
เอา
เอาเอาเอาทำไมพูดอย่างเงี้ย
เอาก็แย่ละระหว่างเนมกับพี่อิมเลือกใครคะ
เลือกพี่ทีมสิคะ
ต้องเรียกพี่ทีมอยู่แล้วพี่ทีมให้ตังค์
ฝากไว้ทีม
เพราะพี่ทีมเป็นคนจ้างอิมอะ
โอ้พูดแบบนี้อกหัก
เอ้ยอิ๋ม
โอ้ยกำลังจะหาตั้งไอ้วอ ทำไมอ่ะ
ไม่ตอน
จ๊เอ๋
น่ารัก
จ๊เอ๋
นี่ไงจ้าเออะไรจ้าเออะไรครับคุณจะมาจ้าเออะไรผมคุณจะมาจ้าเออะไรโอ้คนพูดอะไรคุณจริงคุณคือมือแท้คุณคือมือแท้
จ๊เอ๋ จ๊เอ๋หัวแตก ทำไมวะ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 
คุณก็มือโพสบางทีคุณก็มือโพส ผมเปลี่ยนเป็น เอ ดับเบิลยู ได้ป่ะผมไม่อยากเล่นพกเลยว่า
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวหลังๆอัดตัวก็ได้ไม่เป็นไรเอางี้ดีกว่าถ้ากูชนะกูขอเป็นแฟนอิ๋มหนึ่งวันโอเคปะอิ๋มโอเคเปล่า
ไป
เป็นวัน
มาตาม
ไปขออนุญาตพี่กี้ก่อนนะไปขออนุญาตพี่กี้ก่อน
เดียวเองวันเดียววันเดียว
เออขออนุญาตพี่
นะ
แม่พี่กี้ได้พี่กี้ได้พี่กี้นั่งข้างเลยพี่กี้นั่งข้างเลย
กี้ก่อนไป
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
พี่เนมอยู่ไหนวะเฮ้ย
อุ้ย
โอ้เก่งเลยน้องอิมยิงอะ
โอ้โดนพี่ที
สองนัดดอเบา
อิมโหดนะอิมโหดนะยกเว้นยกเว้นคนอื่นนะคนอื่นไม่ไม่เท่าไหร่นะ
หัวนะคะ
ปากดีวะเฮ้ย
ไม่ต้องพูดแบบนี้อันนี้ต้องโดนแล้วแหละอย่างนี้ต้องโดนแล้วแหละพูดแบบนี้
เอาก็กูยังไม่เคยโดนใครฆ่าเลยมีแต่มึงหลอยกูได้แล้วก็อิมอิมมาซึ่งซึ่งหน้ากูไง
หล่อยอะไรใช้คำว่าหล่อยเหรอปาดหัวกันอ่ะ
มาเอาใจช่วยผมด้วยนะครับทุกคนครับฝากกดไลค์หน่อยได้ไหมทุกคนถึงผมจะแพ้หรือชนะก็ขอคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับ
ใช่ค่ะกดไลค์ให้อิ่มหน่อยนะ
ฮะ
หมดสิทธิ์ชนะแล้วครับทางนั้นนะ
กดไลค์ให้อิ่มหน่อยนะ
เอาเอาอย่าชุบนะอย่าชุบนะอย่าชุบนะ โอ้เกิ
เขาจะสู้พี่อิ่มได้เปล่าเขาจะสู้พี่อิ่มได้เปล่า
นเกินเกิน
โอ้
เกินไปจานทีมขู่จานทีมชุบตัวเองด้วยโอ้เกินเพื่ออะไรวะโอ้ไม่ไหวเลย
หลบทำไมเฮ้ย
เขาอยู่หลังพี่นะพี่ทีม
นู่นนู่นฝั่งนู้นบอยฝั่งนู้น
โอ้โหเป็นคนแท็กเลยวะโอ้ยเฮ้ยบอยกูจะตายบอยลืมอะไรไปเปล่า
ลืมอะไรเหรอ
อุ้ย ไม่แล้ว
คุณแพ้แล้วตอนนี้คุณหมดสิทธิ์ที่จะชนะแล้วพี่เนม
โอ้มึงสไนล็อกกูขนาดนี้กูจะไปสู้ใครได้
เออ
ไม่ไหวแล้วไอ้บอลไม่ไหวแล้วไอ้บอลพูดแบบนี้ไอ้บอลไม่ไหว
อุ้ย
เจ็บแล้ว สุดยอดเลยมาแล้วเลยสุดยอดเลย
บอย ลุงลุงเขาไม่ใช้สไนกันไว้บอย เล่นปืนใกล้ๆดิถ้าจะใกล้ๆอ่ะ
เอาจะเล่นสไนจะไม่คิดเลยผมมีแค่สไนนี่มาเลย
ถ้าในมึงยิงเม็ดละร้อยห้าสิบกูจะไปสู้ใครได้ละที่เหลือมันก็ซ้ำกูตายแล้
มาเลยมาเลยสู้
เกิดอะไรขึ้นวะบอย โอ้เสียงมันมาก
เขากำลังถาโถมผมพี่ผมยังไม่ได้ตั้งตัวเลยเขาเขาโกงอ่ะ
ดูมันเล่น
จะยิงอีกเด้อ
เอาเฮ้ยไม่ตายอีกเม็ดเดียวพี่อีกเม็ดเดียวเข้าเลย
อุ้ย
เอาเอ้ยเอ้ยเอาดีเอาดีเขาชุบมาให้
เฮ้ยอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำ <laughs> ดูเลย
เฮ้ยทำไมต้องทำแบบนี้เอาผมจะไม่เล่น snipe แล้วนะผมจะเล่นปืนอื่นแล้วไม่ได้ใช้แล้วนะไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่
ก็ตอน
นะ
ได้ใช้ไม่ใช้แล้ว
แรกนายนายสู้เราแบบยิงหัวไม่ได้เราอุตส่าห์ให้นายอัดตัวแล้วทำไมนายต้องเล่นเล่น snipe ด้วยวะโอ้ท้อว่ะเลิกเล่น Free Fire แล้วว่ะ
ไม่ได้เล่น snipe แล้วนะไม่เล่น snipe แล้วนะพร้อมจะอัดหัวนะ
โอ้นายนายนายเล่น snipe จนนายจะชนะแล้วไงนายต้องตีคืนได้แล้วไง
เอาเฮ้ยใครอยู่หลังผมวะเนี่ยเอาเฮ้ยมาได้ไงเนี่ยกูตกใจหมดเลยโอ้ทุกคนดูดิ
โอ้โหชุบตัวเองด้วยโอ้โหมีชุบตัวเองด้วยบอยโอ้ไม่ไหวเลยทำไมพวกนายต้องโกงกันด้วยวะ
ผีสิงวะนี่
ชอบลืมตอนแบบ
เฮ้ยเอ้า โอ้โหใช้ snipe ทำไมอ่ะเพื่อนโอ้ไม่ไหวเลยอ่ะ
เหมือนมาโครเลย เฮ้ยพี่นะ
โอ้เนี่ยใช้ snipe ด้วยอ่ะ
ไม่เอาไม่ลองแล้วจ้าพี่ชาย
ไอ้ไอ้ ไอ้บอยมันทิ้งมันทิ้งสไนมากูเลยหยิบมาเล่น
โอ้ไอ้บอยมันจะทิ้งได้ไงบอยมันตายอะไรที่แล้วว่า
เออ
คือเราเราก็ให้นายแบบอัดหัวแพ้เราอ่ะแต่เราก็ให้นายอัดตัวเราแล้วอ่ะแต่นายก็ยังนายยังก็โกงกันอีกเหรอวะเฮ้ย
ก็ เราไม่ได้โกงเราก็เล่นปืนที่มันมีอยู่อะเราโกงยังไงอะ
ไม่ก็คือเราก็ขอให้นายแบบนายอัดตัวเราได้แต่นายไม่เล่น snipe ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนายว่านายก็ไม่ทำอ่ะ
เราเล่นเราเล่นปืนธรรมดาแต่ก็ตายอ่ะเหมือนเกมเมื่อกี้
ไม่ไม่ตายนะไม่ตายถ้านายไม่เล่น snipe เราชนะนะเว้ยเอ้ยเพื่อนทำไมทำกันอย่างนี้วะ
มันเป็นปืนที่ผมชอบเล่นอ่ะทำไมผมเล่นไม่ได้อ่ะ
ก็เอาก็เราขอไงคือตอนแรกเรามายิงหัวกันไม่ใช่หรอวะแต่ว่าคือแบบยิงหัวนายแพ้เราเราก็โอเคเราอัดตัวก็ได้แต่ว่านายไม่เล่น snipe อ่ะแต่นายก็ไม่ทำให้เราอ่ะเฮ้ยทำไมนายทำเป็นคนแบบนี้วะ
ก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นใหม่เอาเล่นใหม่เอาไง
ไม่เอาเลยว่ะเฮ้ยเราแพ้ก็ได้เฮ้ยเราแพ้ก็ได้เว้ยเฮ้ยเราแพ้พวกนายแล้วเว้ยเฮ้ยเราไม่ไหวแล้วเราเราปิด stream แล้วว่ะเราปิด
โคตรเหมือนยามเราเราไก่เลยบอย
stream ดีกว่าว่ะแม่งเราปิด stream แล้วแค่นี้แหละเฮีย โอ้ ก็อย่างที่ว่าไปนะครับผม ผมเนี่ยยิงหัวชนะแล้วนะครับผมแต่ว่าผมก็อยากให้โอกาสเพื่อนผมคืออย่างน้อยๆเนี่ยก็อยากให้เขาโชว์ฝีมือการแบบอัดตัวกันบ้างนะครับผมแต่ว่าไม่เล่น snipe ได้ไหมเนี่ยเขาไม่ยอมแบบ เล่นแบบเขาก็ยังเล่น snipe กันอยู่อ่ะทำไมต้องเกรียนกันด้วยอ่ะคือนี่แบนแบนชุบแล้วแต่ก็ยังชุบกันนะก็ยังลุกขึ้นมาอีกอ่ะโอ้โหดูดิ คือผมก็ไม่อยากจะว่าเพื่อนผมนะครับแต่ว่าผมก็ยอมรับครับผมแพ้ก็แพ้